ขับรถเก๋งเชฟโรเลตคันหนึ่ง ยิงสุนัขที่ชื่อเจ้าขาวด่าง เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยลาดพร้าว แปดสิบเอ็ด นะคะ วันนี้คนเลี้ยงเจ้าขาวด่าง ได้เข้าให้ปากคำกับตำรวจสน.โชคชัยนะคะ เธอบอกว่ามีคนแจ้งเบาะแส ทะเบียนรถของผู้ก่อเหตุ ซึ่งขณะนี้ตำรวจเองก็เร่งตรวจสอบ เพื่อหาภาพจากกล้องวงจรปิดตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงเตรียมเรียกผู้ที่นั่งดื่มสุราในจุดเกิดเหตุมาให้ปากคำกับตำรวจด้วยค่ะ นางสาวพนิตาสุนทรรัตน์อายุ สี่สิบห้า ปี แสดงตัวเป็นเจ้าของสุนัขชื่อขาวด่าง ที่ถูกคนขับรถเก๋งเชฟโรเลตยิงตาย ภายในซอยลาดพร้าว แปดสิบเอ็ด แขวงและเขตลาดพร้าวกรุงเทพ เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับร้อยตำรวจโทปฏิพัฒน์ทองทัพ พนักงานสอบสวนสน.โชคชัยนางสาวพนิตาเปิดเผยว่าเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม เกี่ยวกับรายละเอียดของสุนัข และแสดงตัวเป็นเจ้าของสุนัขที่ถูกยิงตาย เนื่องจากตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา เธอเป็นผู้ดูแลสุนัขเหล่านี้ หลังจากเจ้าขาวด่างตายก็ออกไปให้อาหารสุนัขตามปกติ มีพยานที่เห็นเหตุการณ์นำกระดาษเขียนทะเบียนรถที่เชื่อว่าเป็นรถคันที่ก่อเหตุ มาเหน็บไว้ที่กระจกรถ โดยไม่กล้าแสดงตัว เพราะเกรงจะมีอันตรายจากพฤติกรรมของคนขับรถเก๋งที่ปรากฏในคลิป ทางด้านร้อยตำรวจโทปฏิพัฒน์เปิดเผยว่าคดียังไม่มีความชัดเจนมากนัก ต้องรอข้อมูลจากฝ่ายสืบสวนที่ลงพื้นที่ ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ห้างอิมพีเรียลลาดพร้าวและรอบๆ ตลอดจนกล้องตามเส้นทางที่คาดว่า จะขับรถผ่าน ขณะเดียวกันก็ยังไม่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ยืนยันชัดเจน ต้องลงพื้นที่ตีวงการสืบสวนสอบสวนให้แคบลง โดยจะเชิญพยานที่เห็นเหตุการณ์ สามถึงสี่ คนที่นั่งดื่มสุราอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุมาสอบปากคำด้วย